สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเว็บไซต์ AI ที่ใช้ในการสร้างเสียงดนตรีให้อัตโนมัตินะครับ เข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวจะแชร์ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วใช้งานยังไงนะครับ เราจะต้องมีการใส่ prompt ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็สั่ง generate นะครับ แล้วมันก็จะได้เสียงออกมานะครับ ตัวอย่างข้างล่างนะครับนี่นะครับเขาก็จะมีตัวอย่างไฟล์ว่าถ้าคุณ generate เสียงลักษณะนี้นะครับ เสียงที่ออกมาจะได้เป็นเพลงแบบไหนนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเรา gen prompt ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกดูนะครับ prompt ตัวนี้ พอเราคลิกเสร็จเนี่ยนะครับ นี่คือ prompt นะแล้วก็มันเป็นไฟล์ตัวอย่างนะครับ พอเราพิมพ์ prompt เสร็จ generate เสร็จมันก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทดลองฟังเสียงตัวนี้ก็ได้นะครับนี่เนี่ยนะครับ ถ้าเรานะครับอยากปรับ prompt นะครับ เราก็มาปรับตรงนี้เลยนะครับ ว่าเราอยากได้เสียงอะไรสไตล์ไหน อารมณ์เพลงเป็นแบบไหนนะครับ หรือนะครับมาดูแบบร็อกอย่างเงี้ยนะครับ พอเราคลิกลงไปนี่นะครับ พอเราคลิกลงไปเสร็จแล้วเราก็มากด generate นะครับ ถ้าคุณอยากฟังเพลง เก้าสิบ เป็นร็อกนะฮะแล้วก็เป็นกีตาร์ไฟฟ้า แล้วก็ drum ก็คือกลอง heavy หนักๆ อะไรเงี้ยนะครับ พอเราป้อน prompt เข้าไปแบบนี้นะครับ เราก็กด generate นะครับ ระบบนี้ก็จะทำการประมวลผลนะครับ จาก prompt เพื่อจะเป็นเขาเรียกว่าสร้างเป็นเสียงดนตรีออกมานะครับ เมื่อสร้างเสียงดนตรีออกมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเสียงนั้นนะครับ ไปใช้งานได้นะครับ ซึ่งเป็นการสร้างด้วย AI นะครับ เราสามารถที่จะทดลองนะครับใช้ prompt หรือเขียน prompt เอง โดยดูสไตล์ที่เขาเขียนไว้นี่แหละนะครับอยากได้เพลงช้าเพลงเร็ว เพลงกีตาร์หรือว่าเป็นอะคูสติกนะครับ หรือว่าเป็นเปียโนอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ป้อน prompt เข้าไปนะครับ เมื่อนะครับ prompt เนี่ยนะครับประมวลผลเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็นเพลงนะครับเนี่ยเป็นคลื่นเสียงแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถกดฟังตัวนี้ก็ได้นะครับเนี่ยโอ้เป็นเพลงร็อกสนุกเลยนะครับในยุค เก้าสิบ นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราอยากได้เสียงนี้ไปใช้งานแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็เซฟลงเครื่องไปใช้งานต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการพัฒนานะครับ ถ้าสำเร็จแล้วเราน่าจะได้นะครับ เสียงเพลงที่ AI มันสร้างให้เราไปใช้งานได้หลากหลายนะครับ ใครที่อยากลองนะครับ ก็เข้ามาลองใช้ในเว็บนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์นี้ใต้คลิปสอนให้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ